ตัวบ่บ่อันนี้บ่คิดว่าเห็นเจ็ดกับ
บ่พระอาจารย์บ่ขีดตัวอยู่แล้วค่ะเห็นหนูก็เห็นห้าเจ็ด
เห็นเจ็ดกับห้า เออ เออเจ็ดกับห้า
เพราะว่าสิซื้อได้บ่แค่นั้นล่ะ
ครับผม
ย่านย่านตัวนี้
มันสิดังบ่แค่นั้น
ระวังอย่าลืม
บ่ดังนี่ประมาณชั่วโมงหนึงก็ไปแล้วนี่
อย่าลืมว่า ถ้ามันถ้ามันดังห้าเจ็ดอีพอเราสิหลีกให้ขึ้นงวดที่แล้วแม่นบ่งวดที่แล้ว สามเจ็ดสามห้าเจ็ดห้าเจ็ดบ่ได้ขายบ่ได้เพราะมันไปชนกับแม่น้ำหนึ่งห้าห้าเจ็ด แต่อีพอหลีกตัวใดมันสามเจ็ดเห็นบ่
ค่ะแล้วแล้วงวดนี้มันสิเป็นจั่งใดคะเพิ่นสิหลีกจั่งใดน้อบัดทีนี้
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด คิดว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
สิได้เอาเงินมาเฮ็ดบุญเนาะเพิ่นแหม
แน่นอนเลย
เพิ่นสิได้สร้างพระนี่สร้างพระหยังค่ะ
ครับผม
พระพุทธเอ่อ
เห็นพระอาจารย์เฮ็ดไว้อย่างสูงใหญ่องค์ใหญ่ค่ะ
อัน อันปางอัน ปางหามญาติ
อืมเขียนได้สองตัว
ของวัดจันทร์
คือสิหลายเนาะค่ะเนาะ
สูงยี่สิบสี่เมตร
รายการ
ใช้ปัจจัยคือสิอย่างคัก
ตอนแรกอยู่ว่าตรงว่าเดี๋ยวนี้มันมีงบของเพิ่นอยู่แล้ว
ครับท่านผู้ชม อ่าถ้าคลิปนี้ท่านผู้ฟังก็อย่าลืมกดแชร์ครับผม
งบหกล้าน อันบัดนี้ ให้สร้างเข้าไปแล้วสามล้านห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยมาสิมาเอาอีกล้านนึงอาจารย์ว่าให้บ่ได้
พอสร้างได้แค่นี้
เออเพราะว่ามันบ่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
จ้าแม่นมันมีแต่ฐานซื่อๆเนาะ
ของการสร้างของเขา แม่นมีแต่ฐานซื้อ นี่ล่ะอาจารย์เลยบ่ให้เขาเลยฟ้องอาจารย์
เอา
ก็เลยเป็นวิบากกรรมอยู่ดิ ก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้ก็เลยรอเงินสามล้านยังอยู่ยังคือส่วนของไผของมันมันยังอยู่
จ้าจ้าบ่เป็นหยังดอกค่ะสู้ๆ
นะ บัดนี้ก็เลยตั้งปณิธานปีหน้าก็เลยว่าสิสร้างโบสถ์
อ๋อค่ะ
สร้างโบสถ์สร้างเจดีย์ให้ปู่วิบูลย์ นะสร้างให้พ่อ
หลวงปู่เพิ่นก็สิดูแลเพิ่นก็สิเบิ่งอยู่ดอกเพิ่นดูแลอาจารย์อยู่แล้ว
ก็คิดว่าจังซั่นอยู่เพราะว่าถ้างวดนี้มันเข้าก็โอเค นะ
เครื่องคือสิเต็มวัดคือคราวที่แล้วนะคะ
อย่าลืมว่าเลข งวดที่แล้วที่มันที่เพิ่นให้ หนึ่งห้าเจ็ดมันออกเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดมันออกเจ็ดหนึ่ง
ออกเจ็ดหนึ่งงวดนี้ผัดเห็นเจ็ดห้าหนึ่งมันสิออกตัวใด
ค่ะ แต่ที่พระอาจารย์มาหนึ่งเจ็ด
ใช่
หนูก็สิเอากับพระอาจารย์
คิดว่าน่า อืม อย่าลืมเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่ง
จ้า เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่ง
ใช่
โอ้ถูกใจค่ะบ่เคยปล่อยเลยตัวนี้
นี่แหละ อืมถ้าหาเจ็ดบ่ได้แน่นอน
ให้มางวด บ่แม่นแม่นบ่
บ่ได้ จังได๋ก็บ่ได้จังได๋ก็เอา
ค่ะอัน
คือให้ให้อาจารย์คนไป
เพิ่นไปจัดการเองนะเพิ่นก็เอาไปถวายเองเพราะว่าเราถวายเพิ่นแล้วเด้เราแก้บนแล้ว
อ่าเดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวไปนั่นเอง อืมอืม
เราก็ไปบอกหลวงปู่วิบูลย์เราก็กลับท่านก็
อ่า ไม่ไม่เอาไปด้วยก็ได้
เอาไปด้วยอันหนึ่งบ่ค่ะ
เอาไป เพราะว่าถวายอาจารย์แล้วเอาไปเลยก็ได้
เอาไปอันหนึ่งพี่เฮ็ดอันหนึ่งให้เพิ่นอันหนึ่งไปสั่นลาพระอาจารย์ก่อนเดี๋ยวสิมาเฮ็ดบุญกับพระอาจารย์
แม่นเอาไปอันหนึ่ง อ่าอ่าสาธุสาธุอ่า เอาให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อ
ขอให้พระอาจารย์สำเร็จเด้อค่ะเด้อสิได้มาซอยเฮ็ดบุญ
อ่าสาธุสาธุสาธุ
เป็นเจ็ดห้าหนึ่งแน่นอนแล้วเนาะค่ะอาจารย์เนาะสรุป
เจ็ดห้าหนึ่ง
เป็นไรที่เจ็ดหา
เจ็ดห้าหนึ่ง
ทุกสำนักมันมีหลายบ่
งวดนี้งวดนี้บ่มีเนาะค่ะอาจารย์
ตามหลังบ่
บ่มีแม่นบ่
จ้ะอาจสิมาออกนี่ล่ะ
อืม
บ่มีหรอกครับเพราะว่าในงวดก่อนผมปล่อยเจ็ดหาหนึ่งเนี่ย
ให้ออกอีหลีเถิดเนาะปู่เนาะ
อืม
งวดออกก็ตามหลังนะครับ
เขาตามหลังเขาหรือเปล่า
บ่ตามครับบ่ตาม
บ่แต่
บ่ตามหรอกค่ะ
มีมีงวดหนึ่งที่งวดที่สามห้าเจ็ดเห็นบ่เขา
พูดถึงว่า
ค่ะ
ต้องใส่ ฟองเบียร์ มาได้ถูกก่อนเลขสิออกอะ
ค่ะ
สามห้าเจ็ดคือกัน
ของที่อัน จุ๋มก็ได้ตัวนี้แม่นบ่คะอาจารย์ตัวเดียวกัน
บ่ฮู้คือกัน เดี๋ยวมื้อแลงสิถามแกโทรถามแกว่าแกแกได้ตัวใด ถ้าแกว่าได้ สองตัว ซื้อตัวนั้นเลย
เนาะ
งวดที่แล้วงวดที่แล้วได้สามตัวคือกันเด้
จ้ะได้ตัวเดียวกัน
งวดก่อนนั่นก็ได้สองตัวคือกัน
ค่ะ
ก็ออกตัวนั่นแหละออกตัวสองตัวคือกันนั่นแหละ
จ้ะ
เดี๋ยวหลวงพี่จุ๋มเดี๋ยวโทรหาเพิ่น
ค่ะ
แล้วของผมเห็นแปดครับของผมเห็น
ฮะ เจ็ดห้าหนึ่ง
ฮะ อาจารย์โอ้ไปเห็นมันตัวนั้นบ่
พอทั้งใส่เห็นแต่ไหนก็ห้าเจ็ดเก้า
บ่
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
กับสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
เข้า
อืม
เข้าไปเมื่อกี้นี่อาจารย์ห้าอันเลขเจ็ดจะอยู่ทางบนแม่นบ่
แม่น
ห้าห้ากับหนึ่งเคียงกันครึ่งวันที่แล้วที่พ้องเห็นนั่น
แม่น
ห้าที่ออกก่อนแล้วก็เจ็ดแล้วก็สามอยู่ทางใต้
อืม
งวดก่อนนะ
งวดที่แล้วมันเป็น งวดที่แล้วมันเป็น ของอาจารย์เห็นเจ็ดสามห้า
ค่ะ
มันตัวนี้น้อยเขียนอยู่ในบวก
ค่ะ
นี่แหละแต่ของหลวงพี่จุ๋มนี่สามห้าเจ็ด
ค่ะ
ของอาจารย์เห็นเจ็ดเจ็ดสามห้า
ค่ะ
เจ็ดสามห้า เท่าเก้าแปดก็เลย แปดเก้าแปดก็เลยไปเขียนเจ็ดสามกับ กับเจ็ดเจ็ดห้า
จ้ะ ก็เลย
นี่ก็เลย
<laughs> จ้ะ
นี่แหละก็พระเจ้าก็ทยอยโอนเงินเข้ามานั่นแหละสองร้อยสามร้อย
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงินหมื่นกว่าบาทก็มาเฮ็ดต้นเงิน
จ้ะ
พระเจ้ามันบ่ทันได้ครบ
ซึ่งช่วงนี้เจ็ดหานี่เข้ากันหลายที่อยู่ครับแต่ว่าผิดตัวนึง
เงินมัน
เปลี่ยนกันนิดตัวเดียวครับเจ็ดหานี่เข้ากันหลาย
แต่ว่า แต่ว่าเจ็ดหนึ่งก็หลายอยู่เด้
อืม
เจ็ดหนึ่งก็มีหลายเจ้า
เจ็ดหนึ่งก็หลาย
แต่หาหนึ่งคือสิบ่มีติ
ห้าหนึ่งบ่ค่อยมี
อืมระวังให้ดีถ้าตัวใดบ่มีเราก็เล่นตัวนั้น
แต่ว่าระวังตัวนี้ล่ะนี่ระวังตัวนี้ล่ะค่ะนี่
แต่เจ็ดหาซ้ำกันหลายเจ้านะครับ
อืม
แต่ว่าห้าหนึ่งก็ทิ้งช่วงไปโดนแล้วเนาะ
แม่นอยู่
จะผิดกันนิดตัวเดียว
หนึ่งห้าเคยออกอยู่นี่ห้าหนึ่งห้า สมัยนั้นที่มันออกหกเก้าสาม หกเก้าสามหรือเปล่าครั้งแรก หกสามห้าหรือเปล่า ที่เพิ่นให้วันที่สิบหกนั่นแหละพ่อ สิบหกกุมภา
ค่ะ
เพิ่นให้เลขตัวนั้น
ค่ะ
เลขล่างสิบห้า
ค่ะ
เออ ลองกลับไปเบิ่งลอตเตอรี่ วันที่สิบหกกุมภา
ค่ะ
พันธ์ลอตเตอรี่กัน แต่ว่าเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งบ่ได้กลับมาเด้ เจ็ดสามก็กลับมาแล้ว
ค่ะ
เห็นเจ็ดสามก็กลับมา
ค่ะ หนึ่งห้าก็อย่าประมาท <laughs> หนึ่งห้าห้า
อืม เพราะว่าเลขเพิ่นบอกว่าเลขมันบ่หนีดอกมันสิเวียนกลับมาตลอด
ค่ะ
เลขมันสิบ่ไปไสมาไสเลขสิกลับเลขเก่านี่แหละกลับมาตลอด
ค่ะ กลับมาตัวเก่าขึ้นแล้วเนาะ
เอาเบิ่ง
เจ็ดที่บนนี้ละตัว
แต่มีความมั่นใจว่าเลขสิเข้า
ค่ะ
แต่ว่าสิเข้าตัวใดแค่นั้นแหละ
หนูก็ว่าอยู่ ค่ะ
มันเป็นมันเป็นคือปกติคืองวดที่แล้วคือกันเบิ่งงวดนี้ บ่เปลี่ยน
ยังไงหน่อยว่าบ่นั้นกับเขาจักสองตัวกันยังโอเคแต่บ่เขาสามตัว
แต่ว่าสองตัวเขาแน่สองตัวเขาแน่เลย
ค่ะ
เดี๋ยวเบียก ถ้าทีมงานกลับผม
อ๋อแล้วเวียกแล้วเนาะหมดภาระแล้วเนาะ
กำลังไม่ครัวกำลังมา
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วบ่กับข้าวกับน้ำหมดแล้ว
หมดเร็วกันเสียง
โอ้
ขายดีเลย
อยู่แปลวนี่เนี่ยแปลวนี่ก็หมดแล้ว
เรียกว่าได้เสียง
หมดหมดที่แล้วมัน
แล้วเขียนของเสืออาจารย์บอก
นี่เติมเพียนมาแล้ว
ก็ดีอยู่
จ้า
ก็สิมีอีกมื้อนึงวันที่เก้า เก้าธันวา
เก่าท่านว่า
เฮ็ดบุญใหญ่ เอาเก้าคนมื้อนั้นก็สิได้มาเฮ็ดมาขออีกเนาะ มันสิมีหมอลำ ยามเว้น
มีหมอลำบ่จ้ะจ้ะ
กลางคืนมีหนัง
อ๋อค่ะ
สิดี
เอามาแล้ว
ของหมอลำ หมอลำแล้วก็สิ นี่ละล้านนี่แหละ
วันที่เก้า
หนังนี่ก็สิล้านนี่ สายมือนึง ก็สิหันหน้ามาหาศาลาปฏิบัติธรรม เอาผู้ใดโชคได้ลาภมาสนับสนุนนำกัน มาจ้างค่าหมอลำนำ
สาธุ
เออจ้า เอา ได้ยี่ดอกจะลืมนั่นอันตัวไหนที่มันอัน อย่าพยายามไปซื้อ
ค่ะ
ไปซื้อที่ตัวบ่อัน
<laughs> ซื้อตัว
บทที่แล้วคือกันตัว อันร้ายหาเจ็ดบ่ได้ มันมาเปิดสามเจ็ดสามเจ็ดว่าก็จะบ่อันไหม
สามเจ็ดว่าอ่าน
อือสามเจ็ดบ่อัน เบิ่งเบิ่งหาเบิ่งอันตัวมันบ่อันในสามตัว ผู้ใดที่มันบ่ ที่ว่าเขาแน่นอนเขาอยู่ อย่างหน่อยก็คือสองตัว
เดี๋ยวสิบอกสิบอกบุญเพ็ญ
ไปเข้าเลย
เอา ขอบคุณหลายๆเด้อญาติโยมทั้งหลายมาซอย
รางวัลที่หนึ่งในปูเอ้ยยังสิได้มา
จะเอาแม่จะเอารางวัลที่หนึ่งมันอยู่ยาก เอาเลขสามตัวสามตัวสองตัวก็พอแล้วแม่
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของ เป็นยอดกฐินเนาะค่ะยอดกฐินวัดกุดแห่เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็เป็นเลขจอมปลวกเนาะค่ะที่ ทำอัน จอมปลวกแนวทางมือนี้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นี่ค่ะก็เป็นเลขของจอมปลวกเนาะค่ะเจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเป็นแนวทางเด้อเลขสองตัวนี้แอดก็เขียนลงไว้นะคะพี่น้องที่เลขจอมปลวกนี่ก็คือเจ็ดห้าหนึ่งแหละค่ะแต่แอดก็เขียนหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งลงไว้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะใน อันยอดกฐินนั่นเนาะค่ะยอดกฐินวัดกุดแห่มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เป็นสี่ห้าสองห้าเก้าเนาะค่ะพี่น้องก็เอาไป ลองซื้อลอตเตอรี่เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเผื่อมีโชคมีชัยได้มาทำบุญกับทางวัดกุดแห่เนาะค่ะสร้างโบสถ์เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแอดก็เป็นสะพานบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหาแนวทางเด็ดๆดีๆฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ เลขกุดแห่กับเขามาเป็นงวดที่สี่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ ขอให้มีโชคมีชัยนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะให้กุดแห่กลับมา คือเก่าเนาะค่ะกลับมาคึกคักคือเก่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ นี่ละวันที่สิบหกก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านให้กุดแห่กลับมาคึกคักอีกครั้งเนาะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ